ถ้าความฝันคือสิ่งที่ต้องวิ่งตามหา แล้วอะไรที่จะทำให้ความฝันนั้นกลายเป็นความจริง ทรูปลูกปัญญาเชื่อว่าทุกความฝันจะหมุนโลกใบนี้อย่างมีพลัง และทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น เราตั้งใจสร้างสถานีโทรทัศน์ที่จะเป็นช่องทางในการให้ความรู้ในด้านต่างๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ กระตุ้นให้เยาวชน ค้นหาแนวทางสู่ความสำเร็จของตนเองได้อย่างมั่นใจ เพราะทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง และทุกคนสามารถเติมเต็มความฝันให้กันและกันได้ เราจึงสร้างรูปแบบและเนื้อหารายการโทรทัศน์ที่พร้อมจะแต่งเติมความฝันของผู้ชมทุกวัย โดยมีทั้งรายการสาระความรู้ รายการสาระบันเทิง รวมไปถึงการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้งอกงามในจิตใจ เพื่อให้ทุกเส้นทางความฝันเติบโตได้ในแนวทางที่เหมาะสม เป็นพลังในการพัฒนาสังคมให้ขับเคลื่อนต่อไปในอนาคต เพราะทุกเมล็ดพันธุ์แห่งความฝันจะเติบโตได้ต้องเริ่มจากการดูแลและเอาใจใส่ในทุกก้าว ทรูปลูกปัญญาขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะปลูกฝังความรู้ไปพร้อมกับคุณธรรม เพื่อให้ทุกความฝันเติบโตได้อย่างมั่นคงและดีงาม ทรูปลูกปัญญาโทรทัศน์ความรู้คู่คุณธรรม